คุณดูสนิทกับแม่มากๆเลยเนาะ
ผมกับแม่คุยกันได้ทุกเรื่องเลยอะครับ แต่พ่อผมจะดุๆหน่อยอะพอดีแกทำงานวิศวะนะครับ
ถึงว่าคุณดูไม่เคยพูดถึงพ่อคุณเลย
ส่วนใหญ่ผมจะอยู่กับแม่มากกว่าครับ เพราะว่าพ่อผมต้องเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัดบ่อย
แล้ว หนังกำลังภายในล่ะ ทำไมคุณชอบดู
นี่พี่รู้ตัวไหมครับ ว่าวันนี้ พี่เริ่มสนใจเรื่องของผมเยอะขึ้นอะ
ใครสนใจคุณ ผมแค่ ไม่อยากมานอนบ้านคนที่ผมไม่รู้จักหรอกนะ
เมื่อไหร่พี่จะเรียกผมว่าสีไม้สักทีอ่ะ พี่กลับมาเรียกคุณอีกแล้วเนี่ย
ที่คุณยังเรียกผมว่าลูกแมวเลย
ก็ได้ครับ ไม่เรียกหรอกครับ พี่ลูกโม่
อืม สีไม้
พูดอีกรอบได้ไหมครับ
หูหนวกหรือไง ถึงไม่ดีที่ผมพูดเนี่ย
ฮะ
หูหนวกหรือไง ถึงไม่ได้ยินที่พี่พูด
แค่นั้นแหละครับ
อยากให้เธอมา อยู่ในใจ และไม่มีคำไหนที่อยากจะบอกกับเธอนอกจากหมดทั้งใจจะยอมให้เธอ